สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายพา ยายษร ยายกรพามาเก็บเห็ดตามเดิ่นนะจ้า อันนี้เป็นคลิปสองเด้อจ้า นี่พาเก็บเห็ดผึ้งขาลายเด้อค่ะ อู้ นี่พี่น้อง งามบ่พี่น้อง งามเนาะ สองดอก สามดอก สี่ดอกจ้าพี่น้อง เลยสี่ดอกเนาะ
นี่บอลยายกร
พี่น้อง เห็ดขาวเห็ดหยังดอก โอ้ย โอ้ย เห็ดขาวมันคือไปขายเห็ดถ่าน แต่ก็บ่ได้เอาเด้อจ้ะ บ่ใครได้กิน เห็ดยูทูบ พี่น้องจ๋า นี่เห็ดผึ้ง ดอกงาม โอ้ย เห็ดผึ้งเขาบ่พี่น้อง อู้ เห็ดผึ้งเขาจ้า เห็ดหยัง จ้า เห็ดเบือง เห็ดหยังดอกพี่น้อง เห็ดเบื่อ เด้แม่อ้อย ก็แม่เตาะ พี่น้อง ฮู้ เห็ดเบื่อหลายแฮง
โอ้ย ตึก
น้อง นี่เห็ดผึ้งอีกดอกหนึ่งจ้า งาม เห็ดผึ้งเขา
เทิงแม่แต่คนอยู่แต่ละทางอยู่
จ้า เห็ดผึ้งเข้าจ้า สวยงามมากค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้า น้อง โอ้ย โอ้ย มันอยู่ใต้ไม้ เห็ดผึ้งเขา นี่ออกดอกหนึ่งค่ะ น้อง เด้อ มากินนำยายเด้อ อู้ กำลังงามๆ พี่น้อง นี่ งามงาม เห็ดผึ้งเข้าจ้า มาพี่น้อง อันนี้เห็ดหยังดอกนี่ โอ้ย แมงก็สิกินเพิ่นเบิดแล้วล่ะ อู้ ทั้งผุ่นเพิ่นว่าเห็ดขม ไปเก็บนำกันพี่น้อง เก็บเห็ดขมนำกันเด้อค่ะ เยอะไหมคะ เห็ด อันนี้หนึ่งดอกพี่น้อง โอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง นี่ เห็ดเผิ้งเขา โอ้ย ดอกน้อยหักเลย ดอกน้อยโพด อันนี้เห็ดหยังเด้อพี่น้อง นี่ นี่ เห็ดหยังดอกเห็ดเบื่อเนาะ เห็ดเบื่อนะพี่น้องเนาะ เห็ดเบื่อ จ้า พี่น้อง เดี๋ยวมืด เดี๋ยวแจ้ง ฝนก็ตก รินเลยนี่ เดี๋ยวก็แดดออก เดี๋ยวก็มืด ฝนสิตกอีกบ่ ไอ้ จ้า พี่น้อง นี่กะ เห็ดก็ลางคนเขาก็กิน ลางคนก็บ่กิน เต็มดินอยู่นี่ น้อง เห็ดแดงๆ อันนี้เขาเห็ดผึ้งหลังอันนี้บ่นี่พี่น้อง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหลังหัวหยอง ยายแอวเพิ่นว่า เด้อพี่น้อง โอ้ย ส่องหาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เด้อ เก็บเห็ด ย่างไปย่างมา คุณยายเพิ่นว่า เพิ่นเห็นเห็ดละโงกจ้ะ
นี่
นี่จ้ะ ดอกหนึ่งยังสวยงามมากจ้า
จ้า เก็บเห็ดละโงกดอกเดียวนี่ สวย
งาม ย่างวนไปวนมาเพิ่นเห็นเห็ดละโงก เพิ่นแหละคนเราเพิ่นเก็บเห็ดขม พี่น้อง เห็นเห็ดเขาไข่ไงเด้อจ้า โอ้ นี่จ้า โอ้ย งาม ดอกหนึ่ง สองดอกจ้า
เป็นได้แต่สองดอก
จ้า
เอ้ย เห็นดอกเดียวเอง เป็นได้แต่สองดอก
จ้า
งามงาม เห็ดเขาไข่
หาเห็ด
บ่เห็ดอีหยัง
หาเห็ดจ้ะ
เห็นเขาเก็บเพิ่นก็ย่างมาถ่ายคลิป เพิ่นก็เห็นเก็บเห็ด เห็ดงามกว่าผู้อีก
เคลียร์ เคลียร์พี่น้อง มันจะเห็ดเบื่อ จ้า พี่น้องจ๋า ขาลายเถ่าเด้อจ้า โอ้ย ไปนำบ่ได้บ่นี่ เพราะว่าฝนตกใส่เพิ่นเนาะ เรามาโพ่นนี่สองรอบ น้องสาวข่อยว่า อุ้ย นี่พี่น้องเห็ดหยังดอกเต็มโพนเลย จ้ะพี่น้อง เด้อจ้ะ ดอกนี้จ้ะ